ทุกคนค่ะวันนี้ครอบครัวเรามาสัมผัสประสบการณ์
เอเลี่ยน
Alien Exhibition ไปแล้ว
ใช่
พาเอเลี่ยนมาหาเพื่อนค่ะ
เฮ้ยใครคะ
ใครเล่นตัวจริงอะ
นู่นนู่นตัวจริง
เอเลี่ยนค่ะเอเลี่ยนจริงค่ะ
เป็นไงบ้างคะ พี่พีท
ค่ะ
ก็เจ๋งดีครับจริงๆ เป็นคนที่ชอบหนังไซไฟอยู่แล้ว
เออ
โดยเฉพาะสไตล์เอเลี่ยนเนี่ยเราดูมาตั้งแต่เอเลี่ยนภาคหนึ่งเลย อันนี้มันไม่ได้ต่อมาจากภาคไหน คือไม่ต้องดูภาคไหนมาดูอันนี้ก็ดูรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือด้วย ปี 2023-24 ที่เขาเริ่มเรื่อง production การทำ CG แล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ยน่า จะทำให้หนังมันดูเนียนมากๆ อยากให้มาดูกัน
ใช่ค่ะส่วนค่ะ
คนได้กรี๊ดไหมคะข้างใน
กรี๊ดค่ะกรี๊ด
ใช่ค่ะในใช่ใน exhibition สนุก
บรรยากาศข้างในแบบดีมากๆค่ะสนุกมากๆค่ะ
มิยาเกือบหน้าทิ่ม
โอ๊ย เอาเหรอ
เกือบหน้า
ใช
แม่เหยียบ
ทิ่มค่ะเกือบหน้า
่
กระโปรง
อ๋อ
ทิ่ม
อ๋อ
พี่เจงกันซีน
กลัว กลัว
ไม่ไม่
ไม่กลัวด้วยแต่กลัวด้วย
จริงๆมันมีแบบว่าอะไรหลายอย่างในข้างในที่แบบไม่ได้
อ่า
ใช
คิดว่าจะน่ากลั่วอะไรขนาดนี้มันจะแบบตกใจอะไร
ใช่ใช่
ไม่ได้เตรียมใจมา
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ถ้ามากับเพื่อนๆหรือครอบครัวนี่คือสนุกแน่ๆเลยค่ะ
ใช่
โรเตอร์ตื่นเต้นไหมคะเมื่อกี้
เออ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นจริงๆใช่ไหม
ก็สนุกนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นหมอเขาแบบดูซีเรียสมากเลยครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ตอนก่อนออกนะมันมีคน ลงไปชักกับอ๋อ
เอ้ยอย่า spoil อย่า spoil อ่า
แสดงว่าในนี้เขาจะมีคนแนะนำใดๆ
ใช
ใช่
่
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ถาม
คนนี้ตกใจจริงด้วย
พี่ๆเข้าไปดูกันหรือยังเข้าไปแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
ไปดูแล้ว
สนุกดี
พี่เจ๋งนะ
จริง
โหตื่นเต้นมาก
คุณแม่กรีดเยอะสุด
กลัวจริงนะกรีด
รอ
ไม่เพราะปกติเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วหมายถึงว่า
อ๋อ
เออ
เข้าบ้านผีสิงก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยคือแบบคือมันน่ากลัวจริงอ่ะกรีดจนที่เมื่อกี้บอกมิยาเกือบหน้าทิ่มมาเหยียบกระโปรงลูก กลัวกลัว
อ่ะฝากชวนแฟนๆมาชม exhibition นี้หน่อย
ได้ค่ะ
ใครก่อนเซีย
เซช่วยเลย
ยะ
อ๋อโอเคค่ะ
Exhibition ended at 25
ได้ค่ะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะทุกคนที่ Alien Exhibition ที่นี่นะคะ ที่ SF Cinema นะคะ ที่ Central World นะคะ ก็มีถึงวันที่ 25 สิงหานี้นะคะ ทุกคนต้องมาเลยค่ะ
อืม
ทุกคนสนุกแน่ๆเล่ย
ใช ใช่
ล่าสุดสิ่งที่เราได้สัมภาษณ์ไปมันกลายเป็นแบบว่าโอ้โห
ไวรัล
เป็นไวรัลไวรัลเดือด
ไวรัลนะคะ
อันไหน
มาก
วันนั้นเห็นใช่ไหมครับพี่
เหรอคะ
เห็น
พีท
ถือศีลชอบผู้หญิง
เลยตกใจ
อ๋อ
ถือศีลนะ
น้องโรเตอร์ชอบผู้หญิงถือศีลห้า
โรเตอร์ชอบผู้หญิงถือศีลห้ามันกลายเป็นแบบ กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดถึงกันตามโซเชียล
ได้เห็นกระแสไหมโรเตอร์
เออเพื่อนผมส่งมาให้ดู
เพื่อนบอกว่ายังไง
เออ
อยู่เป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหมอย่างเงี้ย
เขาก็แค่ส่งมาครับผมไม่ได้ตอบอะไร
อ๋อ
ครับ
เขาส่งมาแซวว่าอะไรพี่สาวน่าจะรู้
โอ้มีเพื่อนหนูเซลเต็มเลยค่ะแบบ
ใช่
เออ
มีรุ่นพี่หนูเดินมาบอกว่าเอ้ยโรเตอร์ชอบผู้หญิงถือศีลห้าเหรอเขาถือศีลแปดนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือขิงไปเลย
ใช่ขิงไปเลยเขาเรียกน้องเขาเรียกหนูว่าเออพี่สะใภ้
เออ
เอ
ค่ะ
พี่สบาย
อ
เลิศ
แล้วมีคน
แล้ว หนูตอบไปว่าไง
หนูกันซีหนูบอกไม่ได้ค่ะไม่ได้ข้ามศพหนูก่อน
เออ
เห็นไหมเนี่ย
ไม่
ฮอตขึ้นเลยจริงๆพี่ไม่ได้พูดอำเล่นนะ
ศีลแปดมาตึมเลยค่ะ
ใช่ไหมพี่เจง
ผู้หญิงถือศีลแปดมาเพียบเลย
มันมีศีลแปดด้วยเหรอ
มีค่ะมีถึง
อ๋อมี
เดี๋ยวเตอร์ต้องไป
ร้อยเลยค่ะลูก
มีเป็นร้อยเลยลูก
ศึกษาเตอร์ต้องไปศึกษา
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่
ว่าหนูต้องไปบวช
แต่พี่ แต่ขอให้เบรกแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยว ไม่มีนะลูก
ไม่งั้นต้องแม่ชีแล้ว
แฟนนะลูก
ไม่พอเราบอกว่าเราถือชอบผู้หญิงถือศีลห้ามีคนทักมาไหม
ไม่นะครับไม่มีเลยครับ
DM อะไรเงี้ย ไม่ได้เช็คหรือเปล่า
ไม่มีนะครับ
ได้เช็ค DM หรือเปล่า
เออลอง
จริงครับไม่มี
ไม่มี
ไม่
เอ้ยใช่เหรอวันนั้นไม่ได้พูดแบบนี้นี่
เอ้ย
เออ
พี่เจงว่าไงคะ
เอาคุณแม่ว่ายังไงคะคุณแม่สืบ
ไม่หรอกเขาก็แค่แซวเล่นๆเขาพูดเล่นๆบอกว่า เนี่ยคนส่ง DM มาหาหนูตั้งเยอะแต่ว่าอ่านแล้วก็ตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือนพิมพ์มาหายาวเลยนะอะไรเงี้ยแบบว่าเขามีเวลาพิมพ์นะอะไรเงี้ย
แบบไหนบ้างพี่ยังได้อ่านหรือเปล่า
ก็ส่วนมากก็จะแบบชมว่าโรเตอร์หล่อจังเลยอาบน้ำวันละกี่รอบอะไรอย่างเงี้
เอ อ
ยเออก็ ประมาณนั้น
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยสิอาบน้ำได้กี่รอบ
ก็สองรอบนะครับ
<laughs> สำหรับปกติเนาะ
เออใช่ครับแต่ถ้าผมอยู่บ้านก็สามรอบ
เออ <laughs> เป็นไงพี่พีท ผลผลิตของเรามีแต่ คนที่แบบโอ้โหหน้าตาดีสุดเลย
ก็ จริงๆแล้วให้เครดิตคุณแม่คุณแม่เป็นคน grooming น้องเราผมเป็น
อืม เออ
บอดี้การ์ดและคนขับรถเฉยๆใช่คุณแม่จะดูแลดีมากๆแล้วก็คอยสอนแต่ว่าที่บ้านเราจะไม่ค่อยบังคับแต่แบบจะใช้เหตุผลมากกว่าแล้วก็ส่วนมากจะ
เออ
สิ่งที่เราพยายามทำคือให้น้องๆได้ศึกษาการใช้ชีวิตในสังคมจริงๆก่อนที่จะ เลยวัยเรียนไปแล้วหมายถึงเรียนจบเพราะฉะนั้นเหมือนให้เริ่มหัดทำงานหัดใช้ชีวิตหัด เจอเหตุการณ์ต่างๆในสังคมนะครับพอถึงเวลาที่ออกมาจาก วัยเรียนแล้วเนี่ยจะได้มีทิศทางในการใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการได้ถูกต้องแล้วก็มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง
เจงหนักใจกับความฮอตของลูกๆทั้งสามคนไหม
ก็ไม่นะคะเอาจริงๆเราก็ชิลๆไม่ได้แบบซีเรียสอะไร
เออ อืม
จริงๆก็ยังสอนเขาว่ามีคนรักมีคนเอ็นดูเราดีกว่าที่จะมีคนเกลียดหรือไม่ชอบเราเพราะฉะนั้นเราจง happy แล้วก็ดีใจกับสิ่งที่ทุกคนมอบความรักให้เรา
อ่ะพี่สาวคนโตบ้าง ความฮอตของพวกเรามันไม่มันแต่ละแบบเลยนะเออ
ค่ะ จริงหนูค่ะหนูว่าน้องๆฮอตแต่หนูก็ยังแบบเฉยๆอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ไม่หนู
เออ
introvert <laughs> ใช่ค่ะแต่ก็น้องๆก็
<laughs> มี
หนูว่าน้องๆเขาก็เรียกอะไรอ่ะเขาก็เรียบร้อยเหมือนกันเขาก็ถ้าแบบเทียบกับแบบว่า
อ๋อ
คนที่จีบ <laughs> อะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
เออ
นั่นแหละค่ะ
มิย่าล่ะเราก็มิย่าเราก็ฮอตนะลูก
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ค่ะไม่
เฮ้ย
ที่บ้านลืมติดแอร์ห้องมิย่า
เอา ก็คือฮอต
เออ
เลยฮอตไง
เลย
จริงครับแต่เอาจริงๆไม่ปิดแอร์เลยครับ
คือเย็นตลอดเลยเหรอ
ได้ครับ ไม่
อ๋ออัน
ดับ
เคย
นี้คือเรื่องจริง
ความฮอตไงดับความฮอตของย่าไง
ลดความฮอตค่ะลดความฮอตน้องมาเปิดได้ให้ทุกวันเลย
เออ
เออ
แล้วพอเรา เริ่มเป็นที่แบบสนใจโรเตอร์ทำตัวถูกไหมลูกเวลาคนเข้ามาแบบมาแซวมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อย่างที่พี่ทำอย่างเมื่อกี้เลยครับผมก็ไม่ได้ทำอะไร
ยืนยิ้มอย่างนี้
ก็
ยืนยิ้มอย่างเดียว
แหละ
เอ้ย
นี่แหละมันโดนใจเขาไงลูก เอออันนี้รู้ตัวใช่ไหม
ก็ รู้นะครับก็
เอ้า
หมายถึงว่ารู้เรื่อง
รู้ใช่ไหมว่าแบบเอ้ยเรา เป็นที่แบบจับตามองเป็นคนที่แบบ
อ๋อ ก็คน
จริงเนาะหนูว่าน้องไม่ค่อยเออใช่
พี่สาวชอบบอก
พี่สาวบอก
แต่น้องไม่รู้เองใช่
เอออย่างส่วนใหญ่เราโฟกัสอะไรเราเตอร์แบบช่วงนี้การแข่งรถอย่างเดียวอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับก็
อืม
ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายน้อง
อืม
ออกกำลังกาย
จะแบบตื่นเช้าไปยิมแล้วก็กลับบ้านมาไปยิมเขาแล้วก็ถ้าไม่ได้ไปยิมก็จะ push up อยู่บ้านน้องเขาเลยแบบเป็นคนไม่ติดโทรศัพท์ค่ะ
โอ้
เลยไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่จะเป็นหนูกับพี่เซียที่แบบเฮ้ยโรต้าเคยมีคนเอาไปลงอะไร
ใช
เป็นคนกระจายข่าว่
อย่างเงี้ย
ใช
น้องเขาก็จะ
ไม่กระจายข่าวให้น้อง
่
แบบเฮ้ยอะไรส่งมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขา react แบบนี้แบบที่พวกเราเห็นกันไหม
เออ
จริงๆเขาก็จะแบบ เขาก็จะ feel แบบเอออยู่แล้ว
เขาเป็นคนนิ่งอยู่
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้ว
เขาก็จะแบบอยู่
อ
มีแซวเล่นๆบ้างพูดเล่นๆบอกว่าอ๋อรู้อยู่แล้ว
แล้ว
ไม่ไม่เขาล้อเล่นเขาล้อเล่น
โอ้
ไม่แต่เขาพูดเล่นไงเขาพูดเล่น
เออ เนาะ อ่ะ อยากฝากความฮอตของลูกๆหน่อยครับพี่เจง
โอ้
ว่าแต่ละคนเนี่ยจะแบบ
ก็ใช่จริงๆก็ฝากผลงานแล้วก็ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยค่ะเพราะว่าเขาสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เขาตั้งใจทำมากๆอยากทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็กำลังทำตามความฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จก็ฝากน้องๆด้วยค่ะ
โรเตอร์ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยลูกทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ก็แข่งรถอย่างเดียวเลย
เออในทีม
ทีม ที่เกาหลีชื่อทีม AFC ครับที่ไทยชื่อ Super Club ครับ
จะมีแมตช์ให้ไปแฟนๆได้ตามไปดูไหม
ได้ครับที่เกาหลีครับ
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็ในไทยก็
ที่ไทยด้วยใช
ในไทยก็มีใช่ไหม
สามารถไปติดตามได้ที่งาน
่
สนามหน้าที่บุรีรัมย์ค่ะ
ของใช่
อ๋อที่บุรีรัมย์
แล้วก็มีเชียงใหม่ค่ะ
ใช่แต่สนามที่ผ่านมาที่ภูเก็ตต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากๆตามไปเชียร์เยอะมากค่ะ
อืม
ได้กรี๊ดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็แบบสนุกมากเลยโรเตอร์ก็เอาเสื้อไปแจกด้วย
โอ
ใช
แจกให้
้
่
แฟนๆ ค่ะก็ใครอยากตามไปดูก็สนามหน้าบุรีรัมย์สนามถัดไปที่เชียงใหม่
ใช่
ค่ะ
ผมว่าไปเชียงใหม่ดีกว่า
ไป
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เจอที่เชียงใหม่ใช่ไหม
เพราะบุรีรัมย์ไม่เพราะ
ไม่ให้ไปบุรีรัมย์ด้วยเหรอ
ไม่ให้ไปบุรีรัมย์ด้วย
บุรีรัมย์มันร้อนม
มัน
อ๋อมันร้อน
ากใช
มัน่แบบไม่มีอะไรเลยครับบุรีรัมย์เงียบเงียบ
อ๋อ
เออ
เงียบ
เป็นห่วงแฟน
เป็นห่วง
เป็น
ไม่
เป็นห่วง
แฟน
ห่วงแฟนคลับ
ของเป็นแฟน
แฟน
เบื่อ
กลัวไม่มีอะไรกิน
ๆเชียงใหม่จะเอาอะไรไปแจกแฟน
เดี๋ยวเอาเสื้อไปครับ
เออเซ็นลายเซ็นด้วยไหม
เออ
อุ้ยแอ
ได้ครับ
เออ
เตอร์พาพี่ๆไปเกาหลีไปดูแข่ง
บ
เออ
ได้นะครับ
พูดแล้วนะพี่อัดคลิปอยู่นะลูก
ผมพาไปได้นะ
<laughs> เออเซย่าเซย่าฝั่ง
ค่ะก็ฝากผลงานของหนูกับน้องมิย่าด้วยนะคะ
เออ
ก็เดี๋ยวจะมีเพลงอีกหลายเพลงเลยค่ะที่ได้ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวปลายปีนี้ก็จะมีอีกเพลงหนึ่งด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
มีย่าจ้ะ
ค่ะก็ต้องฝากติดตามด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลต่อไปก็เร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานโดยรวมด้วย แล้วก็ใน IG หนูก็จะคอยอัปเดตตารางงานอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แข่งรถด้วยไงลูก
แล้วก็แข่งรถด้วยค่ะ
ขับรถด้วย นี่พี่พีทด้วยพี่พีทก็
ไม่มีเลย
ก็ไม่ก็ให้กำลังใจคนไทยทุกคนแล้วกันครับขอให้สู้ๆนะครับแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็ดูน้องๆนะครับดูน้องๆใน IG นะ
เอ็นดูเอ็นดู
ใช่ฟังเพลงพวกเราได้
ครับใน TikTok ใช่ฟังเพลงน้องๆเยอะๆ
เลยโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เสร็จ